เอาล่ะ VG-Time คราวนี้มาถึงตอนที่สิบแล้ว
เร็วอะ
เร็ว
ใช่ใช่เร็ว
ใช่เร็ว มาถึงตอนที่สิบแล้วคราวนี้ ถ้าใครเคยดูจะรู้ว่า sleeve นี้ก็คือ
ก็คือ
ชินอน
เดี๋ยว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 ไม่ได้พูดถึงแคนเหรอ
จิว อะไรมันก็คือจีเวลไนท์
สลี
กับ อันนี้ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเป็น Oracle
<laughs> มุกนี้ไม่เลิกนะ มา
เอาล่ะก็ดู ครับคราวนี้ก็สู้กันเหมือนเดิม
สับการ์ดกันนะ เรามาสับชีนอนแป๊บ
โอ้ยชุบ
ชะอ่าเห็นไหมขอก่อนนะ
เออเชิญ Stand up Vanguard โอ้เป็นตัวเริ่มเป็นตัวเริ่ม
สแนปแวนการ์ดมา เฮ้ย น่ารักอะตัวเนี้ย
คามุยะ
รอ
ไอ้หญิงก็บอกไม่ไผ่
ฟังดูแปลกๆช่างมัน ไลท์จบเทิร์น
นี่จัว ร้าย อืมเอาละ สี่พันบูสหนึ่งหมื่นโจมตีแวนการ์ด
โนค่ะ
ได้เช็ค อี
มาน่าเสียดายมาก ดาเมจเช็ค Y
จบเทิร์น
โอ้ กอด Y แล้วก็ draw เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ไลท์
โอ้โห ไม่ต่างแต่การน้อยกว่า
อืม บวก สามพัน ให้ตัวนี้เป็น
อ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่ง หมื่นหกแวน
โนการ เช็ค
<laughs> ไม่ต่างกันเลยอ่ะ
คอร์ไล
อ้าว ทีนี้ หมื่นแปด
อืม
แวน นี้ตีตัวเดียวเนี่ย
โนการ
นึกว่าจะคีย์ซะแล้ว
สเตนทอง
เก้าพันแวน ไม่ดิ บวกอีก สามพัน เป็น หมื่นสองแวน
หนึ่งสอง
สอง ต้องการหมื่นนะ
เอานะ ตัวแอนนอน
ตัวนี้การ์ดสวยเหมือนกัน
อืม
สีม่วง
หนึ่งหมื่นสี่พัน โจมตีแวนการ์ด
หนึ่งหมื่นสี่พัน ปล่อย เสร็จมา
ได้เช็ค โอ้
อ้าว
จบเทิร์น
สแตน หยิบยาก
พลังของชินอน
เกี่ยวอะไร ยิงแม่นขึ้น
เออ
ดรอ
แต่เด็กเนี้ยถ้าเอาไปสู้กับลิงโจ๊กเกอร์นะ ตอนโดนล็อกจะเท่มากเลย
พอดีมาก ไป
อ่า
ทีนี้ก็
เด็กพวกได้ limit break ไม่ทำงาน
ใช่ เด็กพวกได้แต่เรายังไม่อยากเรียก รับศึกหนักต่อไป หมื่นหนึ่ง หมื่นหก แวน
หมื่นหกเหรอ โอกาส พลังเป็นหมื่นห้า
หมื่นห้า นี้หมื่นเจ็ดแวน
ฝั่งหมื่นเจ็ดอ่ะฝั่งนี้เท่าไหร่
การแค่แค่ห้าพันเอง
ฝั่งนี้หมื่นเก้านะ โอกาส
เรียงเลยหมื่นเจ็ด หมื่นห้าหมื่นเจ็ด
โอกาสแล้วกัน
อย่างละเป็นนิดนะ ฮิวไม่ได้
พลังมา
บวกพลัง
ไม่ต้องการนะ
ไหน สองหมื่นสองแวน
หมื่นสอง ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ดิ <coughs> อันนี้เป็นเท่าไหร่นะ
นี่หมื่นสอง
หมื่นเก้า
เก้าสองหมื่น
บวกห้าพันเป็นสองหมื่นสี่
บ้านะ
มา
สองหมื่นสี่เลยเหรอ
ปล่อยไม่ได้นะ
ห้าดาวเมจ
ดาเมจห้าแล้วนะ
อ่ะปล่อยก็ได้
เอาจริง
จริง มาที่โจทย์
ประมาณ
ห้าพัน
คิดว่าชนะพอพอทอมแล้วแบบจะเก่งเหรอ
มีหลายช่อง เดี๋ยวนี้ ไรช่วงเมนเฟสโซชาร์จหนึ่ง เปิดตัว ห้าพัน หนึ่งหมื่นในการมือมีสี่ใบงานเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันโจมตีแวนการ์ด
โนกา
คีพลัง
เจ็บปวด
โอ้
damage check ครั้งที่หนึ่ง damage check ครั้งที่สอง
นี่มันดีแล้วเลยเนี่ยที่ปล่อย
ดีแล้ว limit break
ไม่น่าเลยอ่ะ limit break สี่อ่ะ
ถูกต้อง
พลาดอ่ะ
มา เอาดิ
หนึ่งหมื่นสองพันบวกห้าพันเลย trigger หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เดี๋ยวก่อน ใครว่า
เดี๋ยวก่อน
ใครว่าจะตีแวนการ์ด
โทรมาภายในห้านาทีนี้
เดี๋ยว ตี Fellowship
ตี Fellowship Fellowship
หนึ่งหมื่นสองพัน ตี Fellowship เอ้ย โอเว่นตีโอเว่น
ชื่อเหมือนเตาอบ
เอาอบชัดๆเลยดีกว่า มันไม่ใช่เหมือนแล้วมันคือโอเว่นนะ
เอาว่า
จบ turn
stand เป็นย่าสแตนลีย์ ไม่ไม่ใช่ draw ใส่ลำโลก
Fellowship อีกแล้วเหรอ
เสียเปล่านะ สูบ
สูบโนเกลียดตัวเนี้ย
สามพันสามพัน
ซึแย่แย่ละ
มาแล้ว
แย่ละ
ตอนนี้เป็น ตอนนี้บวกสามพันด้วยความสามารถตัวเองอยู่แล้วเป็นหมื่นสอง
อ่า อ่า
บวกเมื่อกี้อีกเป็นหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่าฮะ
สองหมื่นสองแหวน
สองหมื่นสอง
การไม่พอแน่นอนเราคำนวณแล้ว
นี่หมื่นหนึ่ง
อืม
สองหมื่น หมื่นสองหมื่น
อีกห้าพันครับ อ่า รอดอยู่ limit break สี่
อ่า
เมื่อ
มีเดียการ
เมื่ออะไรนะ rear guard สี่ใบหรือมากกว่า
อ่า
บวกสองพันบวกขีหนึ่ง
อ่า
สองหมื่นสองขีหนึ่ง เอ้ยหมื่นสองขีหนึ่ง
อ่า
กลายเป็นหมื่นเก้า หมื่นเก้าขีสองไป
หมื่นเก้าที่สอง
แน่นอน
หมื่นเก้าที่สองเพราะฉะนั้นตัวนี้หมื่นหนึ่ง อากาศ งั้นก็
ไม่รอดตานี้แล้วเอามิดเหรอ
หนึ่ง ห้าพัน สองได้
สองได้หยามกันนี่คี
เอาไงแน่
คีบวกนี่พาบวกนี่
เอ้ยเอ้ยเอ๊ะ เปิดดิ
โอเค สองโอ้ย
yes
นิดนึงอ่ะเกือบเดทเอ็นแล้วแต่นี่ก็ยังคีสองนะ
มา แล้วไงล่ะ
ก็นี่ หมื่นห้า เป็นหมื่นห้าบวกสามพัน
อืม
เป็น หมื่นแปดคีสองแวน
โอเคครับ
วู้มีเก็บ perfect guard ไว้ โอเค ไม่รอดตาต่อไป
อ่านี้ใช่ไหม สแตนดอ คอสไลท์ คนคอสไลท์ไหม คอสไลท์ไปเถอะอ่าละ ไม่รอดจริงๆการ์ดมือเหลือใบเดียวนะ
เอาสิก็ดับเครื่องชนตานี้ให้ได้คีย์เยอะๆไง
คิดเยอะอะไร บนมือมีสามใบ
แน่นอน
แต่มี intercept สองตัว
ถูกต้อง
นี่หมื่นสาม
เออ รอดไหม
เออ อันนี้เข้าโซ
อืม
บวกสามพันให้ทอม
เดิมพันกับทอมเหรอ
ใช่แล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน โจมตี Vanguard
เสียใจด้วยนะ
Perfect Guard ได้เช็คฟรีหนึ่ง
คิ
บวกฝั่งนี้ให้หมด
มีแวว
บวกฝั่งนี้ให้หมดบวกที่พลัง เซคันอ่า
ยัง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 
หนึ่งหมื่นหกพัน
ทอมเป็นเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพัน
โจมตีกันนี่สองตัวได้แล้วจริงๆ
กาดหมื่นหนึ่งครับ รอด
จบเชิญ
ฉิวเฉียด โอเค
อ่า
เดทเอ็นแล้วล่ะนายเอ้ย หนึ่ง สอง
เด็ดเองนะ
ดรอ
การมือสองใบ skill นี่ไม่ทำงานบ้าง
ใช่ ต่อให้ไม่ทำงานก็ตาม แต่นี่ อย่าพูดว่าไม่ทำงานได้ปะ คิดว่าบนมือมีไว้ทำอะไร คิดว่าบนมือไว้ทำอะไร อ้าว หมื่นเก้าขีสองแวน
การหมื่นเดียว ได้เดียวเข้า
ตาย ตาย ตายแน่
โอ้พลังแรงใช่ไหม
โอคังแวนสิจังหวะนี้ฮิวไม่ฮิวครับดอ
แพ้แล้ว
ดอได้ดอด้วย
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อ่าลาก่อนเอามาทีละสื่อ <laughs> มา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 
มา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 
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่มา